Pearrykid ทีวี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ ก็คือจะบอกว่าน้องน่ารักอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แกล้มน้อง เลิกปะค่ะ แกล้มน้องคือจัดมาเลย คือชอบอะเหมือนน้องยัดลูกชิ้นไว้อะทุกคนยัดไปสองแกะ คือจริงๆนะดู แบบ มันเป็นแบบแกล้มแบบจ้ำม่ำอะ แบบ น่ารักว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว ทุกคนคือจะบอกว่า ใครรู้บ้างว่าไอตัวเนี้ยมี secret ไหม นะคะ เพราะคือเราไม่ทราบเรื่องนะคะ แต่ฝั่งนี้จะบอกว่า เหมือน secret เลยอะฝั่งเนี้ยน้องน่ารักมากอะ ทุกคนฝั่งนี้เราเอาหมดเลยเราชอบหมดเลยฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ เราเอา สองตัวนี้ แล้วก็ไม่เอาสองตัวนี้ คือไม่ชอบสองตัวนี้ แต่ก็ได้ เพราะน้องน่ารักทุกตัวค่ะ ประเด็นคือตัวไหนก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดได้ฝั่งนี้ก็ คือโชคดีมาก ค่ะ แกะค่ะ นี่ค่ะ ฉีกไปแล้ว เป็นประมาณนี้ นี่นะคะเราจะมาลอง เนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ฝั่งนี้หรือเปล่านะ จริงแต่ฝั่งนี้น้องน่ารักทุกตัวเลยนะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ขอแค่สองตัวนี้ แต่คือประเด็นคือสองตัวนี้ก็ได้เพราะมันน่ารักอะนะคะ แต่ไม่ดูกัน ไม่ดูกัน ถ้ามันเป็นหัวคือโชคดี จริงป่าวะ ไม่ใช่ปะหรือว่า ทุกคนมันเหมือนเป็นหูอะหรือไม่ก็เป็นแขนนะหรือมันกลับหัวป่ะ ไม่ใช่ดิ นี่ทุกคนมันมีทางเป็นกระต่ายหรือเปล่า ดาวเป็นกระต่าย เฮ้ยทุกคน มันมีหูอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองแกะแล้วก็ลองจับน้องอีกรอบหนึ่งเผื่อแบบยังไม่คุ้น ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ คิดว่าหมา อ่ะเฉลย คืออยู่ตัวนี้ อยู่ตัวนี้ค่ะ ได้ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ตัวนี้ก็คือไม่ชอบแต่ ไม่เป็นไรมันน่ารัก แต่ไม่บอกว่าได้สีอะไรนะคะ แค่บอกว่าได้ระหว่างสองตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดออกมาก่อนแล้วก็อยากจะยังไม่ให้ดูการ์ดด้วย ทุกคนรู้ยังขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าการ์ดเป็นสีอะไร เราจะแกะ รู้ยังอุ้ยทุกคน มันน่ารัก เกินปุยมุย มันน่ารักเกินปุยมุย แก้มน้องอะ ชอบแก้มน้องอะประเด็นคือแก้มน้องมันน่ารักอะ จริง เฉลยค่ะได้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวน้องสีฟ้ากับน้องน้ำตาลค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวจริงแก เนี่ยตอนแรกอะตอนแรกก็คิดว่าจับไปอะเป็นหูกระต่ายอะมันแข็ง ชอบหน้าน้องอะประเด็นคือไม่ได้ชอบอะไร ชอบหน้าน้องค่ะทุกคน แก้มน้องมันแบบใหญ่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  ชอบ แล้วตัวนี้เป็นกำไลเธอ เหมือนกำไลของคนจริงๆนะ เฮ้ยเหมือนจะ ดูทรงแล้วเหมือนจะถอดได้นะ ถอดได้ปะ อยากทุกคนอุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ย มันถอดได้ไหมอุ้ยถอดได้ทุกคนเดี๋ยวลองใส่ดู คือว่ามันให้คนใส่บอกทุกคน เนี่ยเรายังใส่ได้เลย คำมือของน้องใส่ละกันแหละ อุ้ยทุกคนเราใส่ได้อ่ะอุ้ยสวยอ่ะ <laughs> ขโมยของน้องใส่ไปแล้วล่าสุด นี่ก็น่ารักมาก คือน่ารักแล้วข้างหลังก็เป็นสกริวอาโคลนใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้ ใครอยากซื้อนะคะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้ววันนี้นะคะน้องแพรก็ได้เป็นตัวนี้คือน่ารัก นะคะแต่คนที่กอคลิปอะอย่าเพิ่งสงสัยนะว่ากำไลน้องหายไปไหนอยู่นี่นะคะกำไลน้องอยู่นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะกราฟ แล้วก็กำไลอยู่ที่แขนเราค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ จบกันแล้วนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปอะไรสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์มานะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องแพรด้วยนะ บ๊ายบาย